วิธีฝึกใจที่ทนทาน ไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ เข้าใจโลกธรรม 8 ขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้เราจะค่อยๆพาใจกลับไปสู่ความมั่นคง ความนิ่ง และความสงบภายใน เพราะในโลกนี้ไม่มีใครหลีกหนีคำวิจารณ์ได้ ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน จะมีสักคนที่ไม่พอใจ ไม่ว่าเราจะตั้งใจเพียงใด ก็ยังมีเสียงที่กล่าวถึงเราในแง่ลบเสมอ แต่คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะยืนอยู่ในโลกนี้อย่างสงบได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้ใจไม่สั่น แม้ได้ยินคำที่บาดลึก ในคืนนี้เราจะค่อยๆเข้าใจว่าคำวิจารณ์ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความยึดถือต่างหากที่ทำให้เราช้ำ คืนนี้ขอให้ปล่อยเวลาเป็นของใจ ให้เสียงธรรมะค่อยๆไหลเข้าไปในพื้นที่อ่อนโยนที่สุดของชีวิต ทำไมคำวิจารณ์จึงทำร้ายใจเราได้ ความเจ็บจากคำพูดไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะสิ่งที่เราตีความมันต่างหาก คนตำหนิเรา เราเจ็บเพราะเราคิดว่าเราไม่ดีพอ คนชมเรา เราเสพติด เพราะเราต้องการการยืนยันตัวตน ใจที่หวั่นไหวไม่ได้หวั่นเพราะเสียงภายนอก แต่หวั่นเพราะเสียงในใจที่บอกว่า ฉันต้องเป็นที่ยอมรับ ฉันต้องดีที่สุด ฉันห้ามผิดพลาด เราไม่ได้ทุกข์เพราะเขาว่าเรา แต่เพราะเราเชื่อในสิ่งที่เขาว่า เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์เรามี3นิสัยที่ทำให้คำวิจารณ์มีอำนาจเหนือใจ 1. ต้องการเป็นที่ยอมรับ 2. กลัวการถูกปฏิเสธ 3. อยากมีคุณค่าในสายตาคนอื่น พอมีใครตำหนิ ใจจึงสะดุ้ง เพราะเราคิดว่าคุณค่าของฉันกำลังถูกลดลง แต่แท้จริงแล้วคำพูดไม่เคยลดคุณค่าของใครได้ มีแต่ตัวเรานี่แหละที่ลดคุณค่าตัวเอง โลกธรรม 8 กฎความจริงของโลกที่ไม่มีใครหลีกพ้น ในพระพุทธศาสนามีสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ใจแข็งแกร่งมาก เรียกว่าโลกธรรม 8 คือความจริง 8 ประการที่ทุกคนต้องพบปะ 1. ลาภคือได้ผลประโยชน์ 2. เสื่อมลาภคือสูญเสียผลประโยชน์ 3. ยศคือได้ชื่อเสียง 4. เสื่อมยศคือเสียชื่อเสียง 5. สรรเสริญคือมีคนชม 6. นินทาคือมีคนตำหนิ 7. สุขคือสิ่งพึงใจ 8. ทุกข์คือสิ่งไม่พึงใจ คำตำหนิคือหนึ่งในความจริงของโลก คำชมก็เป็นเพียงอีกด้านของเหรียญเดียวกัน คนที่เข้าใจโลกธรรม 8 จะไม่หลงเวลาเขาชม จะไม่พังเวลาเขาว่า เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดติดตัวเราได้ตลอดกาล ทำไมเราควรตั้งใจฟัง แต่ไม่ต้องเอามาใส่ใจ คำวิจารณ์มีสองแบบ แบบที่หนึ่งคำจริงแต่ฟังแล้วเจ็บ ให้รับมาใช้เป็นบทเรียน เพราะคำพูดนั้นช่วยพัฒนาตัวเรา แบบที่สองคำไม่จริงแต่ฟังแล้วเจ็บ ให้ปล่อยผ่าน เพราะมันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเราเลย คนตำหนิเราพูดจริง เราได้เรียนรู้ คนตำหนิพูดไม่จริง เขาได้เผยสภาพจิตใจเขาเอง ไม่ว่ากรณีไหน เราก็ไม่ต้องเจ็บเกินเหตุ มีชายคนหนึ่งเดินผ่านถนน มีสุนัขหลายตัวเห่าใส่เขา แต่ชายคนนั้นไม่ได้หยุดไปต่อรองกับสุนัขว่าทำไมเห่าฉัน เขาเดินต่อไป เพราะสุนัขก็เห่าเป็นธรรมดาของมัน คำวิจารณ์บางครั้งก็เหมือนเสียงเห่า บางคนเห่าเพราะนิสัย บางคนเห่าเพราะความเครียด บางคนเห่าเพราะไม่รู้จักเราเลย เราจะหยุดชีวิตไปทะเลาะกับเสียงเหล่านั้นหรือ หรือเราจะเดินต่อไปด้วยใจสงบ นิ่ง มั่นคง วิธีฝึกใจให้ทนทาน ไม่หวั่นไหวกับคำตำหนิ หยุดตอบโต้ทันที เพราะเมื่อใจสั่น การตอบกลับจะพาเราไปสู่ความเสียใจ หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วรอให้ใจนิ่งก่อนประเมิน ถามตัวเองว่า จริงไหม ถ้าจริง ปรับปรุง ถ้าไม่จริง ปล่อยผ่าน ถ้าครึ่งจริง เลือกเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์ ระลึกว่าเขาเห็นเราแค่บางมุม ไม่มีใครรู้จักเราทั้งหมด เขาวิจารณ์จากมุมที่เขาเห็น แต่เรารู้ชีวิตเราเต็มๆ ตั้งหลักด้วยเมตตา คนบางคนวิจารณ์เพราะเขาเจ็บ คนที่เจ็บมักทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราเข้าใจเขา ใจเรายิ่งไม่เจ็บ ใช้โลกธรรม 8เป็นเกราะใจ เตือนใจเสมอว่า วันนี้ชม พรุ่งนี้ก็อาจตำหนิ วันนี้ตำหนิ เดี๋ยวก็ผ่านไป ฝึกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เมื่อเรายอมรับว่าเราคือมนุษย์ เราจะไม่เจ็บ เพราะเราไม่พยายามเป็นไร้ที่ติอีกต่อไป อยู่กับคนจริงใจ ไม่ใช่คนถูกใจ คำจากคนจริงใจ แม้เจ็บก็พาเราเติบโต คำจากคนไม่หวังดี แม้หนุ่มก็พาเราหลงทาง เปลี่ยนคำตำหนิให้กลายเป็นครู ถ้าเราเปลี่ยนท่าที คำวิจารณ์จะเปลี่ยนความหมาย มันไม่ใช่อาวุธที่ทำร้ายใจ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เรายังต้องพัฒนา และสะท้อนสภาพจิตใจของผู้พูด คนที่โตแล้วไม่ได้กลัวคำตำหนิ แต่เขาเลือกใช้คำตำหนิเป็นครูที่ดี เสือตัวใหญ่กับความจริงของเสียงป่า แต่ก่อนมีเสือตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงนก เสียงลิงตะโกนว่า เสือตัวนี้อ้วน เสือตัวนี้เชื่อง เสือตัวนี้เดินช้า เสือโกรธมาก ทุกวันมันไปหานกและลิงเพื่ออธิบายว่า ข้าไม่เชื่อง ข้าไม่อ้วน ข้าเดินเร็วได้ จนวันหนึ่งมันเหนื่อยจนเดินไม่ไหว ลิงตัวหนึ่งจึงหัวเราะเบาๆ เจ้าจะเหนื่อยไปทำไม พวกเราชอบร้องอะไรตามใจ ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหรอก เสือเข้าใจทันทีว่า ป่าก็มีเสียงแบบนี้เป็นธรรมดา ตั้งแต่นั้นเสือก็เดินไปในป่าอย่างสงบ เสียงวิจารณ์ยังคงดัง แต่ใจเสือก็ไม่ได้ถูกลากไปอีกเลย ตั้งสติเมื่อได้ยินคำวิจารณ์ 1. หายใจเข้า 2. รู้ทันใจสั่น 3. ไม่รีบเชื่อ ไม่รีบปฏิเสธ 4. รอให้ใจนิ่งก่อนประเมิน 5. แยกสิ่งที่เขาพูดออกจากความรู้สึกของเรา ประโยคหนึ่งอาจกระทบเราได้ แต่ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นเรา ระลึกว่าตัวฉันไม่ใช่คำพูดของใคร เพราะเราเป็นสิ่งที่ลึกกว่านั้น เป็นชีวิตที่มีการเรียนรู้ เติบโตและพัฒนาได้เสมอ ปล่อยวางด้วยเมตตา อวยพรในใจว่า ขอเขามีความสุข ขอเขามีใจที่ดี ขอเขาพ้นจากความเจ็บที่ผลักให้เขาวิจารณ์ผู้อื่น เมตตาคือเกราะของใจที่ทนทานที่สุด ใจที่ทนทานไม่ใช่ใจที่ไม่ถูกตำหนิ แต่คือใจที่ถูกตำหนิแล้วไม่พัง ถูกชมแล้วไม่หลง ได้ลาภไม่เหลิง เสื่อมลาภไม่ทุกข์ คนที่เข้าใจโลกธรรม 8 คือคนที่ใช้ชีวิตได้สง่างามที่สุด เดินต่อในเส้นทางของตัวเองด้วยใจที่แกร่งและอ่อนโยนไปพร้อมกัน คืนนี้ขอให้ใจสงบ ขอให้ใจเบา ขอให้ใจพ้นจากเสียงรบกวนทั้งหลาย และขอให้พบความสุขจากภายใน โดยไม่ต้องรอคำยืนยันจากใครเลย
ท่านผู้ฟังเราจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งที่แม้ฟังดูเรียบง่าย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่เหนือปัญหา เรื่องนั้นคือการยอมรับความจริง ความจริง บางครั้งก็ขม บางครั้งก็ขัดใจ บางครั้งก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ยินเลย แต่ในขณะเดียวกัน มันคือประตูบานแรกของเสรีภาพทางใจ คือจุดเริ่มของการที่เราจะค่อยๆพ้นจากทุกข์ คืนนี้เราจะเดินทางผ่านธรรมะสายลึกที่เรียกว่า ธรรมานุธรรมปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมตามความจริงของธรรมชาติ ไม่ใช่ตามใจเรา แต่ตามใจธรรม ขอให้ผู้ฟังทุกท่านวางใจเบาๆ เปิดหัวใจให้กว้าง และอนุญาตให้ความจริง ค่อยๆเข้ามาเป็นครู ในแบบที่อ่อนโยนที่สุด ทำไมเราถึงไม่อยากยอมรับความจริง มนุษย์ทุกคนล้วนมีธรรมชาติข้อหนึ่งคล้ายกัน นั่นคือ เราชอบความจริงเฉพาะแบบที่เราอยากได้ยิน แต่ไม่ชอบความจริงที่ขัดใจ เราปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกใจ เราเลือกเห็นเฉพาะบางส่วนของโลก และหลับตาไม่ดูบางส่วนของความจริง เหตุผลมีอยู่3ข้อใหญ่ๆ 1. ความจริงบางอย่างกระทบอัตตา เช่น เราไม่เก่งเท่าที่คิด ความรักไม่ได้เป็นของเรา งานที่ทำมีข้อบกพร่อง บางคนไม่ชอบเรา อัตตาไม่อยากได้ยินเรื่องแบบนี้ มันจึงผลักออกทันที 2. ความจริงบางอย่างเปลี่ยนเรา ถ้ายอมรับเราต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิต และมนุษย์กลัวการเปลี่ยนแปลง 3. ความจริงบางอย่างเจ็บ เจ็บจนเราคิดว่า หลอกตัวเองนิดหน่อยก็ยังดี แต่การปฏิเสธความจริงก็เหมือนการเอาผ้าดำคลุมไฟ ไฟไม่ได้ดับ ไฟยังร้อน แต่เรามองไม่เห็นมันเท่านั้น ความจริงไม่ได้ทำร้ายเรา การหนีมันต่างหากที่ทำร้าย มีเรื่องหนึ่งในพระสูตรกล่าวไว้ว่า สัจจะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ความจริงไม่เคยฆ่าใคร สิ่งที่ฆ่าคือการไม่ยอมรับความจริง ยิ่งหนี ยิ่งเหนื่อย ยิ่งฝืน ยิ่งทรมาน ความจริงยืนนิ่ง แต่ใจเราวิ่งหนี เราจึงเหนื่อย เหมือนคนแบกหินหนักๆไว้บนบ่า พอวางลงกลับเบา แต่การวางลงคือการยอมรับว่ามันหนักจริง ระดับของการหนีความจริง ระดับ1แกล้งไม่รู้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระดับ2ปฏิเสธ บอกตัวเองว่าไม่จริง ไม่ใช่หรอก ระดับ3โทษสิ่งรอบตัว คนอื่นผิด สถานการณ์ผิด โลกไม่ยุติธรรม ระดับ4เกิดทุกข์ซ้อนทุกข์จากปัญหาเดิม1ส่วน กลายเป็นทุกข์เพราะต่อต้านความจริงเพิ่มอีก9ส่วน ธรรมานุธรรมปฏิบัติคืออะไร คำนี้หมายถึงการปฏิบัติธรรมตามธรรมที่เป็นธรรม คือการฝึกให้ใจตรงตามความจริง ไม่เอนเพราะอารมณ์ ไม่เอียงเพราะโลภโกรธ หลง คือการยอมรับว่าทุกสิ่งมีเหตุปัจจัย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่ใช่เพราะโลกกลั่นแกล้ง แต่เพราะธรรมทำงานของมัน ยอมรับความจริง3ชั้น แกนหลักของคืนนี้ ชั้นที่1ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว อดีตเป็นภาพถ่าย เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่เราแก้คำอธิบายในใจได้ ชั้นที่2ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มนุษย์ ความคิดคนอื่น โชคชะตา โรคภัย กฎแห่งกรรม ทุกอย่างล้วนไม่ใช่สมบัติของเรา ชั้นที่ 3 ยอมรับความไม่เที่ยง ทุกอย่างเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ แม้แต่ความเจ็บก็ไม่เที่ยง มันมาแล้วมันไป เหมือนเมฆบนฟ้า คนตกน้ำเพราะไม่ยอมปล่อยกิ่งไม้ มีชายคนหนึ่งจมน้ำเพราะไปเกาะกิ่งไม้ที่กำลังถูกน้ำพัด เขากลัว เขาคิดว่าถ้าปล่อยกิ่งนี้ฉันตายแน่ แต่ความจริงคือ ถ้าปล่อยเขาจะลอยตัวขึ้นได้ เราเองก็เหมือนกัน ยึดคิดเก่าๆ ยึดความเชื่อผิดๆ ยึดภาพในอดีต เพราะคิดว่าถ้าปล่อยฉันเสียทุกอย่าง แต่แท้จริงแล้วการปล่อยคือหนทางรอด ขั้นตอนฝึกการยอมรับ ลงมือทำได้จริง 1. หยุดต้านก่อน ใจที่กำลังสู้กับความจริง จะไม่เห็นอะไรเลย เพียงพูดในใจว่า มันเป็นอย่างนี้เอง 2. มองตามสิ่งที่เกิด ไม่ตีความเพิ่ม ไม่เติม ไม่คิดเป็นเรื่องใหญ่ ดูเฉยๆแบบผู้สังเกตการณ์ 3. ถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันควบคุมได้ สิ่งที่ควบคุมได้คือวิธีตอบสนอง ไม่ใช่เหตุการณ์ 4. ยอมรับอารมณ์ตัวเองอย่างอ่อนโยน เจ็บก็รู้ว่าเจ็บ กลัวก็รู้ว่ากลัว แต่ไม่ด่วนปฏิเสธมัน 5. เลือกการกระทำที่สอดคล้องกับธรรมะ ธรรมะไม่ได้บังคับให้เรารับเฉยๆ แต่ให้รับอย่างมีสติ แล้วค่อยลงมือแก้ด้วยปัญญา มีชายคนหนึ่งติดอยู่ในห้องมืด เขาหาประตูออก แต่เดินชนผนังไปทุกด้าน เพราะเขาตั้งคำถามผิดว่า ประตูอยู่ตรงไหน จนกระทั่งพระเถระรูปหนึ่งบอกเขาว่า เลิกหา แล้วดูตามจริง ห้องนี้ไม่มีประตู แต่มีหน้าต่างที่เธอมองข้าม เขาจึงหยุดวิ่ง ยอมรับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และมองเห็นทางออกในทันที ปัญหาหลายอย่างในชีวิตก็เช่นกัน เราวิ่งหาคำตอบ แต่ลืมดูตามจริง เมื่อยอมรับได้ ใจจะเกิดปัญญาสามแบบ 1. ปัญญาเห็นเหตุ เรารู้จักที่มา รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไร 2. ปัญญาเห็นผล รู้ว่ามีสิ่งใดจะตามมา ไม่ประมาท ไม่ประมาทใจ 3. ปัญญาเห็นหนทางแก้ ใจที่ยอมรับจะปลอดจากอคติ มีพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ และรู้ว่าต้องทำอะไร อยู่เหนือปัญหาไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราเปลี่ยน คนที่อยู่เหนือปัญหาไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นคนที่ไม่สู้กับสิ่งที่แก้ไม่ได้ ใส่พลังไว้ตรงสิ่งที่แก้ได้ ปล่อยสิ่งที่ควรปล่อย มองโลกตามจริง ใช้ปัญญาแทนอารมณ์ นี่คือหัวใจของธรรมานุธรรมปฏิบัติ ในค่ำคืนนี้ขอให้เราได้ทำความเข้าใจกับความจริงอีกครั้ง ว่ามันไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด ยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการวางเท้าที่มั่นคงลงบนพื้น เพื่อเดินต่อด้วยสติและปัญญา ขอให้ธรรมะคืนนี้ช่วยปลอบประโลมใจให้ผู้ฟังทุกท่าน อยู่เหนือปัญหาด้วยหัวใจที่สงบและมั่นคงขึ้นทุกวัน สาธุ